กำลังบ้ามะละกอครับ จะทำให้ได้ หกเจ็ดร้อยต้นน่าจะได้อยู่ <coughs> ตอนนี้ทำไป ได้ประมาณ สี่ร้อยต้นแล้วครับ <coughs> เป้าหมายเจ็ดร้อย กำลังเพาะกล้าอยู่ ฮอลแลนด์ทั้งหมด โอเค